ช่วงระยะนี้คนเขามาหลายครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับผมมาซื้อหรือมาขาย
มาเบิ่งราคาจ้า
เป็นยังไงราคา ขยับจังน้อยบ่ ขยับจังน้อยเนาะ เออ อันอยู่ทางไหนก่อน
อยู่หนองพอก
หนองพอกเนาะอาจารย์ตั้งกระโซ่หมานสวัสดีครับป้าครับพี่น้องเฮา อย่างรอมาทางนี่ น้าพ่อพี่พ่อน้อง ลูกหลา สวัสดีครับ
ครับผม
เจ้ามาซื้อหรือมาขาย
มาขายครับ
มาขายมันมาส่งหมานเด้อสวัสดีครับ ได้ขายไปเฮ้อซื้อไปเจ้าสั่งกระโซกตาเต่าเด้อครับผม ไปหลังจากคุยกับลูกกับหลานแล้วก็จะย่างรอไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับผมถามย่าย่าไส้ขั้วตัวนี้แล้วอาจารย์สุริยะสิหรือบ่าวสุริยะสิย่างรอย่างไปหาอีพอจะเข้านะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เป็นยังไงได้มาจากตัวพอมานี่
ได้มาสามตัว
ได้มาสามตัวเนาะ
ครับ
ไปใส่แต่สองตัวหนึ่ง
ขายแล้ว
ขายแล้ว
ขายเวียดแล้ว
ขายไอเวียดแล้วโศกตาเศร้าควายเนื้อบัดนี้ควายงามเนาะ
ครับ
ควายงามแม่เฮาผูกครับพ่อนี่
ผูครับ
ควายผูลูกของตัวไหนคืองามสิเนาะ
สายเงินอุทัย
สายเงินอุทัยเนาะสายเงินอุทัย เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับพ่อ
26,000
26,000เนาะนี่หน้าตาดีตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อดีความสูงประมาณ142นะครับควายตัวนี้ เออ26,000เป็นบ่
วางไปเลย135นี่เหรอ
เออ
ไปหลายหลายเขา
เอาจังซี่ซะบ่นี่เปิดราคาเท่าไหร่ก่อนเหรอ
26,000
26,000เนาะอ่ะต่อรองกันได้เนาะเอาจังซี่ซะพออันถามเบอร์จะเข้าในว่าเบอร์หยังพอ
086
086
241
241
1153
1153จากอีพอทางไหนนอ
ทางกับสมาร์ทครับ
โอ้บ้านเดียวกันกับบ้านสุริยะตัวนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับโซ่มานะครับป้าครับพี่น้องเฮา อ๋อสวัสดีครับผมเป็นยังไงมาซื้อหรือมาขาย
มาหาเบิ่ง
มาหาเบิงมาหาเบิงควายเป็นยังไงราคา
ว่าราคาขึ้น
โอ้ว่าราคาจะขึ้นสูงแมันบ่กำลังขึ้นแมันบ่ เออแสดงว่าราคากำลังราคาขึ้นตอนนี้ก็เลยหาเรียกบางสะกอนแมันบ่ เอาให้ได้ตัวดีๆงามๆเด้อครับเด้อสวัสดีครับป้าครับพี่น้องไปหาพี่น้องครับผม ผมให้บรรยากาศในโซนนี้นะครับผมโอ้ค่อยห่างเลยตัวครับแม่ <coughs> ธรรมดาค่อยหลายอยู่ไหม <coughs> ลูกหลาสวัสดีลูกหลา ได้มาจากตัวลูกหลามานี่
สามครับ
สามตัวโอ้ยพุ่นสองตัว แม่เขาผูกครับตัวนี้ ค่อยแม่นะครับลูกของตัวไหนนอ
ลูกไอ้เบิ้มครับ
บึกเบิ่มพันล้านเนาะ น่ะ
ลูกเบิ้มครับลูก
ลูกยังก็
สร้างอุดร
ลูกสร้างอุดรนะครับนี่ลูกสร้างอุดรว่าเป็นลูกเบิ่มเนาะ
ลูกเบิ้ม
นี่หน้าตาดีครับก้นดีสะโพกดีความสูงเท่าไดบักหลาเดี๋ยววัดลงไป
ท่านเดี๋ยววัดเลยครับ
ประมาณ131เนาะ
ประมาณบวกลบไปแหละครับ
ประมาณบวกลบ131บวกลบ เปิดราคาไว้เท่าไหร่ก็ครับนี่
24ครับ
24ราคา24นะครับมื้อนี้เอาบ่ถามหลายดอกสิได้ขายอยู่อันฝากเบอร์จะเข้าเนี่ย
092ครับ
092 784
2119ครับ
2119จากห้อยทางไหนนะครับผม
สายเจริญฟาร์มร้อยเอ็ด
เอาเจ้าเก้าเจริญสวัสดีครับ ป้าครับพี่น้องหลังจากเบิ่งควายตัวนี้แล้วบ่าวสุริยาสิพาพี่น้องยางเลาะไปเบิ่งควายตัวต่อไปนะครับผมพี่น้องเขายางเลาะไม่หนีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับหมอนี่ ตัวเดียวป้าตัวใดคือแม่นลูกของตัวใดคืองามสิเนาะ
ลูกเจ้าไม่จ้ะ
ลูกเจ้าไม่แม่นบ่ ความสูงวัดเบิ่งไปครับผมนี่
138จ้ะ
138นี่หน้าตาดีตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อดีเอิกบักเผาตีนเล็บใส่ได้เนาะสูงเท่าใดก็ว่าหัน
138
138ผู้แม่นบ่ครับ ควายผู้ตัวนี้เอาไปใส่หญ้าใส่เฟี้ยงเนาะไปอัดอาหารจักหน่อย ควายตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่ เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม 35,000 35,000ควายตัวนี้ถือว่าดีอยู่แข้งขาดีตีนเล็บดี ควายตัวนี้ถือว่าลำคอใหญ่ โต เขาใหญ่นี่เบื้องตะเขาอ่อนซ้อนครับพี่น้อง เขาใหญ่หน้าตาดีรูปหล่อ เอาจังสิถ้าบ่ถามหลายดอกเสียดขายอยู่ฝากเบอร์จะเข้านะครับ
087
087
684
684
4249จ้ะ
4249จากห้อยทางไหนครับผม ห้อยเกียร์ทางจังหวัด ร้อยเอ็ดบ้านเดียวกันก็บ่าวสุริยะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสกๆมันหมานเด้อเงินไหลน่องทองไหลเข่าเต็มกระเป๋าร้อยล้านพันล้านเด้อลูกหลานเด้อป้าครับพี่น้องเขายังหลอกมาทางนี้ครับผม ครับเบิ้งครับ บรรยากาศเนาะครับมัน ยังเลาะมาทางนี้เวียดนาม กำลังถ่าฉีดสเปรย์กำลังคุยตกลงราคากันอยู่ครับนี่บรรยากาศ เอ้ายายสวัสดีครับ เป็นจังไหนคือจังนั้น ขายแล้วบ่
ขายแล้วครับ
เอามาจากโต
สองตัวครับ
สองโตไปแล้วไปตาเศร้า จะสั่งกระโซกหมาน
ของอ้วนครับ
ของอ้วนนั่นบ่
ขันอ้วนขายดี
ขันอ้วนขายดี เนื้อหนังหลายก็ขายดี
ขายดีครับ
ขันอย่างมีขันอย่างไรราคาหลายกำไรหลายก็เลี้ยงอ้วน
เลี้ยงมันอ้วน
ขันเอา
บ่ผิดแต่ว่าให้มันอ้วน
งาม จังไหนก็ บ่ตีมันบ่ว่าแตะอ้วน
แต่ว่าอ้วน
ว่าแตะอ้วนอ๋อ
เพราะว่าเวียดเพิ่นมักอ้วน
มักอ้วน
เนื้อ
เนื้อหลายอ้วนจังมักเนาะเอาจะสั่งกระโซกหมานเด้อเดี๋ยวว่างๆสิไปกินกาแฟนำเด้อสวัสดีครับมาครับ บ่าวสุริยะพ่อของแปลกง่ายสวัสดีครับ เป็นจังไหนเนี่ยมาจากโตมาเนี่ยอย่าว่าเขา เอิ้นเขาหยังก่อนเฮ้ยนี่
เขาอุ้มบาทครับ
เขาอุ้มบาทเนาะเอ้า มันก็เป็นตาหลุดแต่เขาจับบ่กันเขา บ่หลุดเป็นบ่ โอ้ยก็ว่ามันเป็นตาหลุดเนาะทั้งใส่
เกาอะไรยุ้ง
ว่าได้ก็
ไว้แต่อะไรยุ้งครับ
ไปถ่ายอะไรยุ่งมันบ่นี่ ห้วยซอเด็กกะตัวเนี่ย
19,000
เหมือนเก้า
ที่ออกลูกเหรอครับ
เอ้าท้องติ ท้องประมาณ8 เดือนเนาะประมาณ8 เดือนเพราะว่าท้องย้อนใกล้ฮอดเพื่อนแล้วแม่ เหมือนเท่าใดก็ว่างั้น เหมือนเก้า นี่อ่อนซ่อนเขาจับมันก็อีกกันนะเขาเนี่ยเขาถ่ายอะไรยุ่งเนาะ ถ่ายอะไรยุ่งเอายังเสียบ่ถามหลายเอาตัวนั้นเท่าใดก็ตัวนั้น
ตัวนี้15,000ครับ
15,000 แม่ตัวนี้เนาะ
ครับ ลูกช้างอุดร
ลูกช้างอุดรแม่นบ่ 15,000 ราคาต่อรองกันได้เนาะ ผู้ใดอยากได้ฟ้าวโทรมาเด้อ เดี๋ยวบ่าวสุริยาจะถามเบอร์โทรเพิ่นให้เนาะครับผม เอาจังซี่ซะ สิได้ขายอยู่ ฝากเบอร์ซ้าย
091
091
720
720
6845
6845 จากย่ายทางใดเนาะ
ยะตุมครับ
เอาบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยาอีกแล้ว สวัสดีครับผม โชคหมานนะครับเด้อ เอาไปพี่น้องเฮา ย่างรอไปพี่ครับผม อีพ่ออยู่ไสเกาะ สารคาม ขายเบิดแล้วบ่ นั่นติของอีพ่อ ขายเบิดเรียบร้อย ถ้าแต่เงินแม่นบ่ เจ้าสั่งก็โชคหมานเด้อ เอาเข้าคอก เอา สวัสดีพ่อ สวัสดีครับผม ป้าครับพี่น้องเฮาย่างเลาะมาทางนี้ครับ เวียดนามซื้อไปใกล้เบิดแล้ว ใกล้แปลนตลาดแล้ว ฟ้าวซื้อไปได้พี่น้อง ราคาก็ คันซื้อซ่าราคาขึ้นอีกเด้ เดี๋ยวนี้ก็กำลังขึ้นอยู่ มาพี่น้องเฮา ฟ้าวซื้อเอาแม่นบ่ เอา สวัสดีครับผม เจ้าได้มาจากโต แม่ลูกติ ป้า ตัวแม่ลูกก็สูงร้อย แม่ก็สูง 140 กว่า ลูกแม่ลูกผู้ ลูกผู้ ก็เจ้าให้เท่าใดแล้วแม่ลูกคู่นี่
อันว่าเดียว 45
อยากสิเอา 45 เขาให้ 39 ติ เฮ้ย ให้ 10 เท่าไหร่
แม่น
นี่ ควายดีควายงาม เอาจังซี่ซะ บ่ถามหลายดอก สิได้ขายอยู่เด้อ
แม่น
เจ้าอยู่ทางไหนของมาขายควาย
ร้อยเอ็ด
ฮะ
อยู่ร้อยเอ็ด
ก็บ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยาคือเก่าตัวนี้แหม เจ้าสั่งก็โชคหมานเด้อ ฝากเบอร์ไว้นะฮะ เจ้าจะมีควายงาม
โอ้ พูดผู้ขายนะ
โอ้ เบอร์หยังก่อของเจ้า
098
098
760
760
มื้อนั้นเราก็ถามเด้
2997
2
2997
2997 จากอีพ่อทางไหน
ร้อยเอ็ด
อย่าบอกว่าบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยาเด้อ <laughs> สวัสดีพ่อ โชคหมานเด้อ เงินในน้องทองได้เข้าเต็มกระเป๋าเจ้าร้อยล้านพันล้านสะอมหอมรวย เอ้า สาธุเด้อ ร่ำๆ รวยๆ ป้าครับพี่น้องเฮาย่างเลาะไปทางนี้ครับผมบัดนี้